เกมอำนาจจะสะเทือนถึงกรุงพนมเปญหรือไม่เมื่ออนุทินเนี่ยนะครับเขาขยับแล้วเรื่องการยกเลิก MOU 44 ฮุนเซนจะตั้งรับหรือจะเสียศูนย์หรือจะทำยังไงทำไมฮุนเซนถึงเงียบขนาดนี้หลังจากที่อนุทินเนี่ยประกาศไปแล้วฮุนเซนมีเหตุผลอะไรเขากำลังคิดอะไรอยู่เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางเขมรวันนี้นะครับจากสถานการณ์ ที่กำลังเป็นข่าวร้อนแรงทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งเขมรเนี่ยนะครับเมื่อกระแสข่าวว่านายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกุลเตรียมที่จะยกเลิก MOU 44 หลังจากถ้าเกิดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนวงการทางการเมืองนะครับจนกระทั่งผ่าไปถึงศูนย์กลางกรุงพนมเปญคือพูดง่ายๆว่าผ่าไปโดนก้ามดาของนายฮุนเซนโดยเฉพาะบุคคลที่มีอิทธิพลสูงอย่างนายฮุนเซนคำถามคืออย่างนี้ครับ ถ้าไทยเนี่ยเปิดเกมนะครับยกเลิก MOU 44 แล้วพร้อมที่จะปิดเกมนี้ฮุนเซนเนี่ยจะเดินหมากไปทางไหนฮุนเซนกำลังจะคิดอะไรนี่มันไม่ใช่แค่การส่งเอกสารนะครับหรือส่งสัญญาณลุกนะครับเรื่องการปิด MOU 44 แบบธรรมดาแต่นี่มันคือเรื่องของการสมดุลอำนาจทางทะเลทางพลังงานและการเมืองภายในประเทศไทยและประเทศเขมรแล้วก็การยกเลิก MOU 44 นี้เนี่ยนะครับมันจะผูกโยงไปถึงระดับภูมิภาค ถามว่า MOU 44 คืออะไรทำไมมันถึงได้เจ็บจริงฮุนเซนถึงขั้นแบบเจ็บแล้วร้องไม่ออกเลยก็เพราะว่า MOU 44 เนี่ยมันคือกรอบทำความเข้าใจกันทำความร่วมมือในระดับผลประโยชน์ที่มันทับซ้อนอยู่ทางทะเลระหว่างไทยกับเขมร ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีการทำ MOU มาเพื่อเปิดทางนะฮะเปิดทางให้เจรจาแล้วมีนักการเมืองบางคนไปบอกว่าไปแบ่งผลประโยชน์กันคนละ 50-50 ถ้าสมมุติว่าไอ้ MOU ที่จะแบ่ง 50-50 เนี่ยมันถูกยกเลิกไปผลกระทบไม่ได้นะครับกระทบแค่ทางเทคนิคแต่มันกระทบกระเทือนจิตใจแต่มันคือสัญญาณทางการเมืองว่าไทยอาจจะไม่เล่นเกม 50-50 นี้ต่อไปมันจะต้องมีคนได้ประโยชน์แล้วเสียประโยชน์ส่วนใครได้ประโยชน์พี่น้องไปคิดเอาเองใครเสียประโยชน์ก็คงไม่ต้องไปบอกว่าชื่อเป็นใครและที่สำคัญนะครับสำหรับฝั่งเขมรเองเลยโดยเฉพาะกลุ่มอำนาจที่สร้างความชอบธรรมจากการปกป้องอธิปไตยนี่แหละครับที่เป็นเรื่องใหญ่ฉะนั้นฮุนเซนเขาคิดจะรับมือเรื่องนี้ยังไงการเปิดเกมชาตินิยมของนายฮุนเซนเนี่ยนะครับเป็นการกระตุ้นนะครับกระแสในประเทศตัวเองนะครับแนวทางแรกๆที่เป็นไปได้คือการใช้กระแสอธิปไตยสร้างความสามัคคีภายในชาติซึ่งวันนี้ทั้งนายฮุนมาเน็ตนะครับทั้งฮุนมานีฮุนมาลีเนี่ยก็ได้จัดคนลงชุดนะครับใส่เสื้อสีฟ้าลงเดินถนนบอกว่าอยากจะมีสันติภาพอยากจะอะไรฮะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ซึ่งจริงๆแล้วประวัติศาสตร์เราบอกว่าเวลามันมีเรื่องในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยประเทศที่มักจะชูประเด็นชาตินิยมนะครับก็คือเขมร ตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับที่เวลามันมีเรื่องอะไรมากันแล้วแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คที่เขมรเนี่ยจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของปราสาทพระวิหารไอ้เนี่ยมันคือตัวอย่างที่นายฮุนเซนเขามักจะเอามาอ้างเพราะว่าเคยชนะเรื่องนี้มานะครับฉะนั้นฮุนเซนเขาอาจจะเลือกหนึ่งนะครับกล่าวหาว่าฝ่ายเราเนี่ยนะครับถอยออกจากข้อตกลงบิดจากข้อตกลงไป2เนี่ยนะครับชี้ว่าเขมรเนี่ยต้องการปกป้องผลประโยชน์3คือใช้สื่อในประเทศนะครับร่วมกันฉายภาพออกมาว่าเนี่ยมันเกิดความไม่เป็นธรรมเพราะว่าไทยไปยกเลิกเพราะว่าไทยถอยออกจาก MOU 44 ฉะนั้นข้อดีของเขมรคือมันสามารถที่จะรวมฐานเสียงได้แต่ข้อเสียมันก็มีก็คือเรื่องเสียงที่ทำให้ บรรยากาศระหว่างไทยกับเขมรตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นผมเชื่อว่าวิธีการของนายฮุนเซนก็คืออาจจะใช้เวทีอาเซียนแล้วนะครับวิ่งไปหานานาชาติเพื่อสร้างแรงกดดัน แม้ว่าเขมรจะต้องเผชิญ กันตรงๆนะครับแต่ก็ สามารถที่จะใช้เวทีระดับภูมิภาคเช่นอาเซียนเพื่อสร้างแรงกดดันทางการทูตให้กับประเทศไทยอันนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นแนวทางที่จะเป็นไปได้โดยนายฮุนเซนก็จะย้ำหลักเรื่องของการเจรจาอย่างสันติที่เขาโฆษณามาโดยตลอดซึ่งการยกเลิกเพียงฝ่ายเดียวมันก็ไม่สอดคล้องต่อหลักความร่วมมือซึ่งนายฮุนเซนจะอ้างประเด็นนี้ขึ้นมาในฐานะที่เขาเนี่ยมีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะประสบการณ์ทางการทูตเขารู้ว่าภาพลักษณ์สำคัญกว่าการปะทะ แล้วเขาก็มั่นใจว่าปะทะคราวนี้เขาก็ไม่ชนะเหมือนกัน มีหนทางเดียวครับที่นายฮุนเซนคิดอยู่และน่าจะกระทำก็คือเรื่องของการดึงพันธมิตรนะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจเข้ามาเป็นตัวแปรก็เป็นได้ฉะนั้น ผมเชื่อว่าหมากนี้ นะครับที่ฮุนเซนต้องดิ้นเอาให้ได้ก็คือเรื่องของพลังงานในพื้นที่ที่มันมี พื้นที่ทับซ้อนที่มันมีทรัพยากรและมีศักยภาพ ในการผลิตก๊าซธรรมชาติน้ำมันอะไรก็ดีเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าไทยเนี่ยถอยออกจากเขมรสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขมรจะต้องเร่งให้เอาทูตเนี่ยนะครับหรือเวทีโลกหรือเวทีอาเซียนมาบีบเราเพื่อให้เกิดการเร่งการเจรจานะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงานต่างชาติบริษัทพลังงานต่างชาติ2การส่งสัญญาณเปิดรับการลงทุนทางเลือกก็หมายความว่าในขณะที่เจรจากันจะเป็นผลหรือไม่เป็นผลเนี่ยแต่ว่าฮุนเซนก็จะเปิดส่งสัญญาณแล้วว่างานนี้คุณเขมรจะไม่ยอมง่ายๆและเขมรก็ชิงนะครับอาจจะชิงเปิดบริษัทหรือไปดึงนักลงทุนมาเปิดบริษัทซึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วก็พร้อมกับที่เขมรอาจจะต้องขยายความร่วมมือกับมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเช่นจีน เขาอาจจะเอาจีนเข้ามาร่วมด้วย ในเมื่อตอนแรกจีนไม่มีแต่ตอนนี้เขาอาจจะเอาจีนมาร่วมด้วยแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี่นะครับผมเชื่อว่ามันต้องใช้เวลาเกมนี้เนี่ยต้องใช้เวลาไม่สามารถที่จะขยับแล้วทำได้เลยแต่ว่านายฮุนเซนมักจะเป็นคนที่รอจังหวะฮุนเซนเป็นนักการเมืองที่อยู่ในอำนาจนี้มาอย่างยาวนานเขามักจะเลือกอะไรครับรอจังหวะให้ดูว่าจังหวะไหนเขาควรเข้าจังหวะไหนเขาควรออกยิ่งถ้าเขาเพลี่ยงพล้ำเรามาแล้ว2รอบเนี่ย เขาจะนิ่งสังเกตเลยครับคราวนี้เขาจะนิ่งมากเรื่อง MOU 44 เขาจะไม่ออกมากระตกกระตากถ้าเกิดสมมติว่าไทยยกเลิก MOU 44 จริงเขมรก็อาจจะไม่ตอบโต้ทันที นั่นเป็นนิสัยของฮุนเซนและเขาคิดว่าเขารู้ว่าคราวนี้สู้กับเราเขาเหนื่อยแน่ เขารู้ว่าเขาสู้กับเราคราวนี้พนมเปญถึงแน่ กันดารบ้านเขาถึงแน่นะครับดังนั้นเขาจะใช้วิธีการเจรจาต่อรองกันในทางลับลงไปใต้ดินต่อรองนะครับส่วนข้างบนเขาก็ใช้การทูตเป็นฉากบังหน้าเอาไว้เพื่อหาทางกลับมาในการเจรจาเรื่อง MOU 44 โดยเขาอ้างว่าเขาเข้าไปลงนามในปฏิญญาณอันโคลสเรียบร้อยแล้วฉะนั้นการเมืองของกัมพูชาตอนนี้เองหรือการเมืองของเขมรเองตอนนี้ก็เป็นตัวแปรที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่า แม้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะอยู่กับลูกชายของนายฮุนเซนแล้วเป็นคนรุ่นใหม่ก็ตามแต่อิทธิพลจริงๆที่สั่งในเขมรได้ก็คือตัวนายฮุนเซนคนเดียวเท่านั้นฉะนั้นแล้วไทย จะได้อะไรกับการที่จะยกเลิก MOU 43 ฝั่งไทยนี่นะครับอาจจะมีสมการของตัวเองว่าถ้าเรายกเลิก MOU 43 แล้วเราจะสามารถที่จะ มาดูในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะสัมปทานอะไรประมาณนี้ได้ฉะนั้นการที่ไทยได้อะไรถ้ายกเลิกก็คือหนึ่งแสดงจุดยืนชัดเจนเรื่องอธิปไตยเนี่ยแสดงแน่ๆว่าตรงนั้นคือของเราสองลดแรงกดดันจากกระแสภายในประเทศนะครับว่าเราจะไม่ยอมให้เขมรสามเป็นการ reset การเจรจาใหม่นี่แหละครับที่ผมกำลังบอกว่าเขาอาจจะมุดลงไปดินลงไปใต้ดินไปเจรจากันทั่วเลยแต่ขนาดข้างเดียวกันข้างบนก็เอาการทูตเข้ามาคุยกัน จริงไหมครับแต่ก็ต้องแลกมากับการเรื่องของความไม่เหมาะสมในการใช้พลังงานเรื่องความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดความตึงเครียดก็เป็นได้ถ้ามีการเจรจาใต้ดินกันจริงๆนะฉะนั้นเกมนี้ใครได้ใครเสียมากกว่าเรามาดูกันเลยง่ายๆว่าเขมรเองมีโอกาสเชิงพลังงานพอจะมีโอกาสอยู่แต่ไทยเนี่ยเสี่ยงแรงเสียดทานทางการทูตเพราะเขมรมันเล่นสองหน้า ถ้าดูในเชิงการเมืองภายในนี่นะครับไอการยกเลิก MOU 44 เนี่ยอาจจะเป็นแต้มต่อทางการเมืองของรัฐบาลไทยแต่ในขณะเดียวกันนายฮุนเซนก็ต้องระมัดระวังในการ สร้างสถานการณ์เพราะว่าการทำครั้งที่แล้ว2ครั้งเป็นการสร้างสถานการณ์จนบานปลายและทำให้ประเทศเขมรนั้นเสียเสถียรภาพดูแล้วเป็นประเทศที่ก่อเรื่องหาเรื่องฉะนั้นถ้าไทยเดินหน้ายกเลิก MOU 44 จริงเนี่ยนี่มันไม่ใช่แค่การยกเลิกแค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับแต่มันเป็นการส่งสัญญาณพลิกโต๊ะการเจรจาคว่ำทั้งหมดแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่สำหรับนายฮุนเซนเองเนี่ยเกมนี้ไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีอย่างเดียวนะฮะแต่เพื่อรักษาดุลอำนาจระหว่างภูมิภาคแล้วระหว่างตัวเขากับคนในชาติด้วยนะครับแม้ว่าวันนี้ฮุนเซน จะไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์จะไม่มีบทเกลี้ยกล่อมให้เราเห็นแต่เขาจะเล่นบทแบบนักการเมืองเก๋าเกม เขาจะคอยดูจังหวะดูภาพลักษณ์แล้วรอจังหวะสวนกับเราทันทีถ้าเขาได้เปรียบในช่วงเวลานั้นๆนะครับเขาจะเล่นตรงนี้คำถามสุดท้ายก็คืออะไรถ้าไทยขยับจริงเกมนี้จบที่โต๊ะเจรจาใหม่หรือจะกลายเป็นหมากยาวที่เรานอกจากจะเราฉีก MOU 44 แล้วเราอาจจะไปจับมือกับเวียดนามปิดทางออกทางทะเลสากลของเขมรเพราะ ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแล้วครับมันมีแต่คนที่อ่านเกมขาดกับคนที่เดินเกมพลาดเท่านั้นและเวลานี้หมากเกมนี้กำลังเดินอยู่อนุทินจะพาเราไปทางไหนฮุนเซนกำลังรออะไรนะครับก็พี่น้องก็ลองติดตามดูใครมีความเห็นยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ